เจียวกระเทียมให้จนหอมเหลือง
อันนี้ผัดผักบุ้งนะคะ อย่างอื่นถ่ายไม่ทันแล้ว ต้มจืดเสร็จไปแล้ว
เจียวกระเทียมให้หอมเหลือง
อืมตกเนื้อกุ้งผัด
กุ้งตัวเล็กมันไม่มีไส้มันไม่ดำเลยแม่ก็เลยไม่เสียเวลาผ่า
กุ้งตัวไม่ใหญ่
กุ้งตัวใหญ่ทำกุ้งราดซอสมะขามไปแล้ว
กุ้งตัวใหญ่ทำกุ้งราดซอสมะขามไปแล้ว
เจียวกระเทียมพอหอมแล้วก็ใส่กุ้งลงไปผัดให้หอม อันนี้ใส่เยอะเพราะว่าจะตักเอาไว้ทำไอ้นู้นด้วย ทำน้ำชุบยำ
อืม
เดี๋ยวให้พอสุก จะแบ่งไว้ทำน้ำชุบยำด้วย
อืม
พ่อไม่ชอบกุ้งเยอะพ่อชอบผัก
พ่อเน้นผัก
พ่อเน้นผัก พ่อเฒ่าเน้นผัก
ว่าต้องเน้นผักให้แบบ
พอสุ
หอมหอมพอ
กเราก็เหยาะน้ำปลาลงไปในช่วงที่น้ำมันกำลังร้อนๆน้ำมันเจียวกระเทียมร้อนๆเนี่ยเหยาะน้ำปลาลงไป
มันจะหอม
มันจะหอม ก็ ทอดฝาเหลืองหน่อยนึง ทอดอ๋อยหน่อยนึง
อื่นนี่คือ <laughs> ไม่ค่อยหน่อยละหลุดมือไปนิด
หลุดมือไปนิด มันก็จะหอม
โอ้โห
แล้วก็ใส่ผักบุ้งเลย
ผักบุ้งนี่ที่สวนมาแม่
ผักบุ้งแดง
อ๋อผักบุ้งแดงนี่ซื้อมา
ช่วยซื้อไหมคะที่รู้จักมาสอง กำเมื่อวานมันสวยมากอ่ะมันสวยสดปิ๊ก
อืม
ผักบุ้งแดงมันของมีประโยชน์ ปลูกเองแล้วก็พอ เจอนั่นก็ช่วยซื้อก็อีก
อืม
คลุกเคล้าให้ผักบุ้งมันหอมกับไอ้
ตัว
น้ำมันเจียว
อ่า
ทำอะไรก็ตามผัดผัก หรือเมนูผักของพ่อเฒ่าเนี่ยขาดไม่ได้
อืม พ่อเน้นผัก
เราต้มจืด ไปหม้อหนึ่งแล้วแล้วก็ ปรุงราดซอสมะขามไปจานใหญ่แล้วด้วยแต่ว่า
อืม ต้องมีผักให้พ่อ
ผัก ของพ่อเฒ่าต้องมี แล้วเดี๋ยวทำน้ำชุบยำอีกถ้วยนึง
ว้าวน้ำชุบกับผัดผักบุ้งมันเข้ากันเนาะ อืม
น้ำแห้งก็หยอดน้ำต้มสุกหน่อย
หยอดน้ำต้มสุก
หยอดน้ำต้มสุกเลย แล้วก็ ปิดฝา
ให้ผักสลด
ผักสลด แต่เดี๋ยวพอผักสลดเสร็จดีแล้วก็ คลุกเคล้าให้ทั่วชิมรส
คลุกเคล้าทั่ว ค่ะ
ปรุงรสให้ถูกใจเสร็จ
แล้วก็ปรุงรสนิดหน่อยเสร็จโอเค เมนูทำง่ายนะคะ ผัดผักบุ้งไม่ต้องไฟแดงนะผัดผักบุ้งเฉยๆ
ไม่ต้องไม่ไฟแดง
<laughs> ไม่ไฟแดง
ไม่ไฟแดง
ไฟเขียวเนี่ย
ไม่ใช่เชฟกระทะเหล็กไม่มีไฟแดง
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ไฟแดงอะที่ ไฟแก๊สมันลงในอะแม่กลัว
เอาใช่อันตรายแม่
อันตรายแม่กลัวว่ามันมีอะไร
เราคนอายุเยอะด้วยใช่ใช่ใช่ เดี๋ยวมันเกิดผิดพลาดด้วยค่ะอืม
มัน ไม่แล้วมันก็แม่ว่ามันต้องมีสารเคมีอะไรเกิดขึ้นอะไฟจากแก๊สแล้วก็ลงไปใน
ถ้าอะไรมันไม่เนาะไม่ค่อยดีโอเค
อาหารนะ ไม่ดีอะ แม่